มีความแม่นยำอยู่นะ
สวัสดีค่ะ หมอเมย์ศรีคเณชานะคะ วันนี้นะคะจะมาพยากรณ์ดวงการเงินรายสัปดาห์นะคะ ก็สัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วเนาะ แล้วก็คาบเกี่ยวโชคลาภพอดีเลยเนาะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูกัน การเงินสัปดาห์นี้ของแต่ละราศีเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อ่ะ สัปดาห์นี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึงวันที่ สาม นะคะ สาม กรกฎาคมนะคะ การเงินสัปดาห์นี้นะคะ ของแต่ละราศีเป็นยังไง ขอพรก่อนมา โอมสกิเนสายนะมหา ขอความแม่นยำจงบังเกิด อ่า การเงินนะ <coughs> ของแต่ละราศีนะคะ ของแต่ละราศี คาบเกี่ยวเรื่องโชคลาภพอดีเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าการเงินเป็นยังไง มีโชคด้วยไหมนะคะ คาบเกี่ยวโชคลาภวันที่หนึ่งพอดีเลยอะเออ <coughs> อย่าลืมติดตามในไลฟ์สดของ Facebook กันด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีในเรื่องของ ตัวเลขให้ด้วย เออ เราจะมีในเรื่องของตัวเลขให้ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามกันด้วย ว้าว ว้าว นี่ราศีเมษของตัวหมอเมย์เองนะ ดีงามพระรามแปด จัดไป ของแต่ละราศี <coughs> สัปดาห์นี้ของแต่ละราศีนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างสัปดาห์นี้ก็คือ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคม เริ่มต้นที่ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ต้องบอกว่า <coughs> การเงิน มีไปในทิศทางที่ดีนะคะผู้ใหญ่แนะนำงานเพื่อให้ได้มีเงินมีรายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใบนี้ เอาจริงๆนะ เออ หน้าไพ่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะรอด ถ้าเกิดวิกฤตการเงินอยู่ ผู้ใหญ่คอยช่วยนะ เขาคอยแนะนำหรือช่วยเหลือคุณเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบผู้ชายเป็นพ่อ เป็นลุง เป็นน้า อะไรเงี้ยนะคะ เออ หรือเจ้านายที่สนิท อะไรเงี้ยนะคะและใบนี้นะ มองเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะทำการค้าขายหรือนำสินค้าเข้ามาขายมีโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะถามเรื่องโชคลาภเพราะเกี่ยวข้องวันที่หนึ่งพอดีนะคะ หนึ่งกรกฎาคมพอดี มีโอกาสค่ะ ไปหาตัวเลขจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชายมานะมีโอกาสเออขอให้โชคดีค่ะขอให้โชคดีอ่ะต่อไปชาวราศีพฤษภนะคะชาวราศีพฤษภคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบสี่พฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายนนะคะใบนี้คือการพัดภาคนะการสูญเสียของรักเพราะฉะนั้นระวังกระเป๋าตังหายระวังมือถือพังนะจ๊ะเอออีกแง่หนึ่งใบนี้นะเขาเรียกว่าออกเดินทางหาเงินแต่เป็นการจากบ้านจากครอบครัวแค่ชั่วคราวนะคะอ่ะใบนี้เอา เออมันเป็นไพ่เดินทางอะ ชัดเจนเลยกับการเดินทางออกหาเงินหารายได้อะนะเออนะแล้วก็ระวังระวังทรัพย์สินมีค่าสูญหายแตกพังด้วยนะจ๊ะอ่ะแต่เป็นการเดินทางที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นแต่ถ้ามองเรื่องการเงินการเงินช่วงนี้คุณยังยังถามว่าติดขัดไหมมันไม่ถึงกับติดขัดซะทีเดียวนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีนะคะก็ไม่ได้ดีนะถามเรื่องโชคลาภมีไหม <laughs> ไม่ <laughs> ไม่นะเออยังสู้ราศีเมษไม่ได้นะตอนนี้นะคะอ่ะต่อไป ชาวราศีมิถุนนะคะชาวราศีมิถุนคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบสี่ขออภัยสิบห้ามิถุนายนถึงสิบห้ากรกฎาคมนะคะใบนี้ทุกข์ใจ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะคะอันนี้เครียดทุกข์ท้อแท้เหนื่อยอยากหนีปัญหาอยากทิ้งทุกสิ่งอย่างนะคะอ่ะแต่ใบนี้บอกถึงการปล่อยวางนะการปล่อยวางหรือหมั่นทำบุญทำทานบ้างการเงินช่วงนี้สัปดาห์นี้ติดขัดต่อให้สิ้นเดือนเงินเดือนคุณออกเหมือนวาร์ปนะคะก็ติดขัดอีกอยู่ดีเพราะไม่รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่หมอเมย์อยากแนะนำคือหนึ่งคุณสวดมนต์บ้างคุณทำบุญทำทานบ้างคุณไม่เชื่อไม่เป็นไรงั้นคุณก็ขยันหาเงินให้มากขึ้นนะคะแล้วก็อะไรที่ปล่อยวางได้ปล่อยวางไปนะจ๊ะ คือมันติดขัดแน่ๆล่ะสัปดาห์นี้ต่อให้เงินเดือนออกก็ยังติดขัดอะราศีมิถุนนะนะต่อไปราศีกรกฎนะคะราศีกรกฎเก็บเงินไม่อยู่นะจ๊ะที่รักอ่าเดี๋ยวราศีกรกฎคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบหกกรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคมนะคะเก็บเงินไม่อยู่แล้วมีเงินเข้าดีจังเลยอะต้องบอกเลยมีเงินเข้าดีจังเก็บเงินไม่อยู่ทำยังไงให้เก็บเงินอยู่ลงทุนสิจ๊ะ บางคนอาจจะต่อยอดอยากทำธุรกิจอยากทำค้าขายก็มีโอกาสทำได้นะคะหรือซื้อทองซื้ออะไรเก็บไว้ซื้อประกันซื้อหุ้นซื้ออะไรเก็บไว้เป็นตัวเงินเพราะเราเก็บไม่อยู่ไงแล้วเก็บเงินปุ๊บเดี๋ยวมีได้ใช้ออกหมดนะคะต้องบังคับแบบนี้นะคะอ่ะ ใบนี้นะคะเขาเรียกว่าไพ่เทพประทานพรอ่ะมองแง่หนึ่งก่อนไพ่เทพประทานพรสิ่งที่รอคอยคุณมีโอกาสได้และสมหวังเกี่ยวกับเงินนะคะแล้วก็อีกแง่หนึ่งมองทางโลกปกตินะคะใจดีช่วยเหลือเออเลยทำให้ไม่มีเงินเก็บใครมาใครมาขอความช่วยเหลือช่วยเออนะอ่ะโชคลาภมีไหมมีสิแต่สายมูไหมถ้าสายมูมูซะมีโอกาสได้โชคลาภวันที่หนึ่งขอให้โชคดีจ้ะ ต่อไปชาวราศีสิงห์นะคะคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนนะคะสิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนการเงินดี มีเงินเข้า มีเงินเข้าใช่สิสิ้นเดือนมีเงินเข้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพี่หมอเมย์ถูกไม่เถียงอ่าแต่ก็คือเงินเข้าก็ยังได้เหลืออยู่ไงก็ยังมีเหลืออยู่เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายพอพอเขาเรียกรายรับเกินค่าใช้จ่ายนิดนึง <laughs> อ่าใบนี้คือความก้าวหน้าแสดงว่าการเงินคุณประสบความสำเร็จดีนะสัปดาห์นี้ไปทิศทางที่ดีนะมีเงินเหลือด้วยนะไม่ใช่ว่าได้มาแล้วหมดไปนะอีกแง่หนึ่งมองมองอะไรโชคลาภใช่ไหมวันที่หนึ่งอ้าวปังสิจ๊ะเออราศีสิงห์ปังสิจ๊ะขอให้โชคดีนะจ๊ะไพ่ดีทั้งสองใบเลยตอนนี้นะคะมาแรงแซงทางโค้งราศีเมษแล้วเนี่ยเพราะอะไรเพราะคุณได้ไพ่เงินราศีเมษก็ได้แต่ไพ่ผู้ใหญ่อ่า อ่ะโอเคต่อราศีอะไรกันราศีกันคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงสิบหกตุลาคมนะคะเพ้อฝัน อยากฟุ่มเฟือยอยากได้นั่นได้นู่นได้นี่พวกเพ้อฝันนะคะจงอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีเพราะฉะนั้นการเงินไม่ต้องคิดอะไรมากมีเท่าไหนใช้แค่พอประมาณอย่าใช้หมดไม่ใช่มีเท่าไหนใช้เท่านั้นหมดดีไม่มีเก็บเดี๋ยวก็ไม่มีใช้วันต่อไปหรอกถูกไหมเพราะฉะนั้นมีจัดสรรปันส่วนให้ดีๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องเพ้อฝันอยากฟุ้งเฟ้อนะคะอ่าใช้เท่าที่เราพอจะใช้ได้ในแต่ละวันนะคะใบนี้คือการการศึกษาแต่เกี่ยวอะไรการเงินนั่นหมายความว่าคุณต้องรู้จักทำบัญชีนะเพราะอะไรเพราะการเงินคุณก็ไม่ได้ว่าจะดีเลิศหรือว่าจะแย่จนเกินไปแต่ถ้าคุณทำบัญชีมันทำให้คุณรู้รายรับรายจ่ายในสัปดาห์นี้ว่าเป็นยังไงนะคะ ถามโชคลาภเหรอโชคลาภไม่ต้องเพ้อฝันอะไรมากเลยนะคะแต่ถ้าอยากได้ลองขอพรดูนะจ๊ะอ่า ต่อไปชาวราศีตุลชาวราศีตุลเป็นไงอ่ามาดูกันการเงินต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกำลังได้กำลังเก็บเกี่ยวผลแล้วในสิ่งที่เราเคยทำมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือที่ผ่านมานะคะสัปดาห์นี้สิ่งที่เราทำมามันจะเห็นผลมันจะได้มันกำลังจะโอเคเออรอรับตังค์อ่ะเอาไว้ง่ายนะอ่ะอ่ะรอรับเราอยู่แล้วสิ้นเดือนเนาะถูกต้องไม่เถียงนะคะต่อไปในใบนี้นะคะ รับตังค์แล้วไงรับตังค์ก็มีเกณฑ์เสียเงินเนาะระวังเรื่องอุบัติเหตุนะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะระวังเรื่องอุบัติเหตุมีเหตุให้ต้องเสียเงินและอีกแง่หนึ่งนะอีกแง่หนึ่งใบนี้นะ ใบนี้บอกถึง อุบัติเหตุนะคะต้องระมัดระวังอ่าอ่าโชคลาภโชคลาภโชคลาภมาจากมองสองแง่นะ โชคลาภอาจจะขาดทุนสำหรับใครที่ชอบลงดินนะคะโชคลาภอาจจะขาดทุนหรือหรือหรืออีกแง่หนึ่งนะตัวเลขคุณมาอาจจะมาจาก อันนี้คือความรุนแรงเนาะหรือว่าความเป็นความตายนะอาจจะมาจากการเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุอารมณ์ทุกขลาภนะคะนะก็ลองดูแล้วกันเลขจากประเภทพวกนี้นะคะอ่ะต่อไปราศีพิจิกนะคะคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมนะคะมีรายจ่ายจุกจิกเนาะต้องบอกเลยว่ามีรายจ่ายจุกจิก สัปดาห์นี้นะมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จ่ายอ้าวจ่ายแล้วนี่ต้องจ่ายอีกล้ออะไรอย่างเงี้ยนะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ใบนี้คือความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นการเงินคุณยังไม่นิ่งยังไม่มั่นคงนะคะถามโชคลาภไหม <laughs> อย่าเสี่ยงดีกว่าจ้า ต่อไปต่อไปชาวราศีธนูนะคะชาวราศีธนูคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบหกธันวาคมถึงสิบสามมกราคมอย่ารีบร้อนใจร้อนหรืออย่าเอาแต่ใจอยากได้ต้องได้อยากมีต้องมีอยากไปก็ต้องไปอย่านะจ๊ะเออหมดนะจ๊ะหมดนะจ๊ะบอกเลยเพราะนี่คือความทุกข์ใจนะคะหมดนะจ๊ะการเงินไม่ดีเลยสัปดาห์นี้ต่อให้เงินเดือนออกมาสาหัสยิ่งกว่า ใคร ราศีไหนต้นๆตะกี้นี้บอกไปแล้วราศีมิถุนเออนะสาหัสยิ่งกว่าเขาอีกนะเธอบอกได้เลยนะคะนะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีและใบนี้อีกแง่หนึ่งนะหมั่นทำบุญทำทานนะอันนี้เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือวิบากกรรมนะคะ ระวังละกันก็หมั่นทำบุญทำทานแผ่เมตตาสวดพระคาถาเงินล้านวันละเก้าจบช่วยได้นะช่วยได้ช่วยได้จริงๆใครไม่เชื่ออย่าใครไม่เชื่อลองดูนะลองดูโชคลาภไม่ต้องพูดถึงหน้าไพ่แบบนี้ไม่ต้องถามหาเลยนะคะไปทำบุญนุ่น ต่อไปชาวราศีมังกร คนที่เกิดในช่วงวันที่สิบหกธันขออภัยสิบสี่มกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์นะคะชาวราศีมังกรละลาเที่ยวเงินออกเออนะสังสรรค์ระวังสังสรรค์แล้วเงินหมดนะ เก็บบ้างนะเพราะอะไรใบนี้บอกให้มัธยัสถ์และรู้จักอดออมต้องรู้จักใช้ชีวิตแบบพอเพียงคุณถึงจะมีเงินเก็บเงินคุณถึงจะพอใช้ถึงสิ้นเดือนนะอย่าละลาโหได้มาโอ้ยพับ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 นะเออระวังแล้วกันโชคลาภมีไหมขอพรสินะรู้สึกว่าหน้าไพ่ขอพรขึ้นหลายหลายราศีอยู่เหมือนกันนะขอพรแล้วจะมีโชคนะคะอันนี้คือฉลองนะคะขอพรก่อนนะคะทำบุญทำทานขอพรก่อนนะต่อไปราศีกุมนะคะราศีกุมราศีกุมคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคมใบนี้ใบนี้นะคะบอกถึง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กๆนะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กๆนะคะหรือรายจ่ายที่เราเคยจ่ายไปแล้ววนเวียนกลับมาให้ต้องจ่าย นะคะอ่า ในสัปดาห์นี้นะเออใครรอเงินอยู่ยังคงต้องรอต่อไปใครอยากลงทุนใครอยากลงทุนต่อยอดหรือทำอะไร ใจเย็นๆอย่าเพิ่งลงทุนให้พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อนเพราะมันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของเรานะคะถามโชคลาภยังจ้าแต่ลุ้นลองลุ้นติดไปนวมเบาๆไปก็ได้นะเออลองลุ้นติดไปนวมไปเบาๆก็ได้นะคะอ่ะต่อไป ราศีมีนสุดท้ายแล้วนะคะคนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะราศีมีนระแวงเนาะถามอาตีเป็นตีเป็นเรื่องปัญหาการเงินคือการเงินมีติดขัดอยู่บ้างนะคะการเงินมีติดขัดอยู่บ้างหากมีลูกหนี้ยังไม่มาใช้คืนต้องบอกเลยยังไม่มาใช้คืนแต่ ไม่แน่นะลองคุยดูอาจจะทยอยให้ก็ได้นะคะกับลูกหนี้นะคะและใบนี้สำหรับชาวราศีมีนใบนี้โชคลาภอาจจะมาจากรถยนต์ก็ได้ มาจากการเดินทางก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นลุ้นดูเลยนะลุ้นดูไปมีโอกาสไปทางที่ดีบ้างแต่ติดขัดนิดๆหน่อยๆยังไม่ดีสุดยังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะการเงินของชาวราศีมีนนะอ่ะ ไม่ว่าจะราศีไหนทุกราศีสิ่งที่เมย์น้ำ เน้นกันอยู่เสมอคือการทำบุญทำทานการสวดมนต์นะคะโดยเฉพาะบทพระคาถาเงินล้านมันหนุนได้เสริมได้จริงๆนะยังไงก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยและก็กด subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ทางเพจก็มาติดตามไลฟ์สดกันได้นะสิ้นเดือนมีตัวเลขมีเลขเด็ดนะอย่าดูแต่ใน YouTube อย่างเดียวล่ะขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยรวยเบอร์นะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ